สวัสดีครับ โจทย์นี้ <coughs> น่าสนใจนิดนึงตรงที่ มันเป็นการต่อยอดจากการทำฐานข้อมูลนะครับ ก็คือในการทำฐานข้อมูลที่ได้จากพวกใบเสร็จพวกอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะมาเก็บไว้เป็นตารางอย่างนี้ นะครับ <coughs> ลักษณะการเก็บก็คือ 1 ใบเสร็จนะครับ มันจะมีหลายรายการนะครับ ซึ่ง เวลาขายไปแล้วนะฮะในงานขายจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการ เรียกเก็บบิลนะครับ สรุปยอดแล้วก็คือการวางบิลนั่นแหละ <coughs> วางบิลโดยที่เราจะต้องระบุนะครับ หมายเลขอะไร แล้วก็ราคามูลค่ารวมของบิลนั้นเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ผมออกแบบให้มันง่ายๆที่สุดนะครับ ความเป็นไปได้ที่จะวางบิลหนึ่งครั้งเนี่ยมันอาจจะ มีใบเสร็จหลายใบนะครับ คืออาจจะทั้งเดือนวางบิลทีเดียวอย่างเงี้ยมีกี่ใบเสร็จก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> ในกรณีนี้ผมขอยกตัวอย่างแค่ 2 รายการก่อนนะครับ ทีนี้หลักการในการวางบิลนะครับ ที่ผม แนะนำนะครับ ก็คือว่า เก็บค่าหมายเลขวางบิล แล้วก็วันที่ แล้วก็ มาเช็คดูในฐานข้อมูลว่า มันตรงกับหมายเลขที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ถ้าตรงก็คือให้ยิงค่าให้ส่งค่าหมายเลขวางบิลลงเลยนะครับ ความยากมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ความยากมันจะต้องวน2รอบ วน2ครั้งก็คือ1ละ วนตรงนี้ 1ครั้ง2ครั้งนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือวน ตาม แถวนี้นะครับ มีกี่แถวก็วนให้หมดนะครับ <coughs> เรามาดูวิธีการคร่าวๆก่อนนะครับ เราสร้างรหัสขึ้นมานะครับ ผมจะทำให้มันวนก่อนแล้วกันนะครับ วน จริงๆมันต้องวน2รอบอ่ะ มันต้องมี for 2ชั้น for i เท่ากับ 1 to วนรอบแรกนะครับ ผมจะกำหนดให้มันวนตามจำนวนใบเสร็จที่มีนะครับ ซึ่งผมเขียนสูตรพักไว้ตรงนี้นะครับ เขียนสูตรในการนับเฉยๆ นับธรรมดานี่แหละ นับเขา A นี่แหละครับ เพื่อดูว่าจะต้องวนกี่รอบเฉยๆนะครับ ก็ กำหนดให้ i มีค่าเท่ากับ 1 ถึงนะครับ ถึงค่าในคอลัมน์ใน b 22ก็คือ active sheet <coughs> จริงๆผมไม่ต้องใช้ active sheet ก็ได้มั้ง b 22นะครับ จุด value แล้วก็เติม next i ไว้ก่อนเลยครับ จะให้ทำอะไรล่ะ ลองก่อนก็ได้ครับ เพื่อความชัวร์ ลองกดปุ่ม F8 รอบที่ 1 i มีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมฮะ ลองกด F8 ไปเรื่อยมันก็ถ้ามันวน next i จบ มันจะวนอยู่รอบ 2 รอบนะครับ แล้วก็จบ ลองกดอีกที ครั้งแรก i เท่ากับว่างนะครับ ตอนนี้ i เท่ากับ 1 แล้ว ตอนนี้ i เป็น 2 แล้วนะครับ กดไปอย่างนี้เรื่อยๆ ตอนนี้ i เป็น 3 แล้วมันถึงได้ออกมาจาก loop นะครับ อ่ะ พอ เช็คให้มันวนได้นะครับ เมื่อทำการ หารอบ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะซ้อน next for อีกชั้นหนึ่งนะครับ คราวนี้เป็นตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่ง x นะครับ เท่ากับ <coughs> เท่ากับ เท่ากับ คราวนี้จะไม่ได้เช็คหน้านี้แล้ว จะไปเช็คที่ชีต2ซึ่งเป็นชีต database นะครับ ในคอลัมน์ B นะฮะ ผมกำหนดให้ x เริ่มต้นที่ 2 นะครับ แถวแรกของข้อมูลก็คือแถวที่ 2 นะครับ b เท่ากับx เท่ากับ2 to ถึงเท่าไหร่ ถึง ชีต ใส่ชื่อไปเลยครับ ชีต2จุด range b นะครับ b เท่าไหร่ล่ะ ก็ at and at ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอะไร อย่าถือสานะครับ at ตัวแปร x <coughs> แล้วก็วงเล็บปิด จุด n xl up จุด row นะครับ ไม่ใช่สิ ตัวแปร x ยังไม่ต้องใช้นะครับ ใช้เป็น b แถวสุดท้ายนะครับของคอลัมน์ A แล้วกัน นะครับ จะ B จะ A ก็ได้เพราะว่ามันจริงๆ มันมีจำนวนเท่ากันอยู่แล้วนะครับ จะ B หรือ A ก็ได้ เอาผมเอา A แล้วกัน 1048576 นะครับ จุด n xl up จุด row นะครับ <coughs> แล้วก็เติม next x ไว้ก่อนเลย next x นะครับ ส่วนจะให้ทำอะไรนั้นยัง นะครับ ลองกด F8 ดูก่อน มันจะวนอยู่ที่ x ก่อนนะครับ ตอนนี้ x เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย 11 แล้ว กด F8 ไปเรื่อยจนถึง 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41พอ 42 ปุ๊บมันหลุดจะออกจาก loop เลยครับ แล้วมันก็มา next i ไอ for i นะครับ คือวนรอบแรกเสร็จแล้วก็ให้ออกมาวนที่รอบที่ 2 รอบใหญ่นะครับ รอบนอก ผมหยุดไว้ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีคำสั่งให้ทำอะไรนะครับ <coughs> เรามาทวน จินตนาการถึงตอนที่มันก่อนที่จะทำงานนะครับ มันอยู่ที่ active ที่ชีตนี้นะครับชีต3นะครับ ก่อนที่จะทำงานนะครับ ผมบอกว่ามันจะต้องเก็บข้อมูลนะครับ ก็คือเซลล์นี้กับเซลล์นี้ 2 เซลล์ใช่ไหมครับ ก็ให้เก็บไปก่อนเลย r date เท่ากับ b เท่าไหร่ b 4จุด value นะครับ เก็บค่า r date นะครับ ไว้เขาเก็บค่าวันที่นะครับ วันที่นะของ b 4เนี่ย ไว้ในตัวแปรที่ชื่อ r date นะครับ จากนั้นก็เก็บอีกค่าหนึ่งก็คือ r number สมมุติชื่อเอาแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบตามสะดวก เท่ากับ b 4จุด value นะครับ เก็บ 2 ตัวนี้แล้วนะครับ คือ 2 ตัวนี้ที่เอาไว้นอก loop ทั้ง 2 อันเลย เพราะว่าอะไร มันเก็บทีเดียวครับ มันเก็บแล้วก็เช็คทีเดียว แต่สิ่งที่มันเก็บ อีกค่าหนึ่งที่มันไม่ได้เก็บทีเดียวนะครับ ก็คือค่าของตัวนี้ครับ ค่าของหมายเลขใบเสร็จนะฮะ <coughs> ระหว่างที่อยู่วนที่วนรอบนอกเนี่ยให้ใช้การเก็บ แบบนี้ครับ ตั้งแต่ receipt แล้วกัน r c e i p t e i p t receipt เท่ากับ Range B นะครับ ก็คือคอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์ B and เชื่อมกับตัวแปรที่ชื่อ i นะครับ จุด value นะครับ รอบแรกเก็บชื่อหมายเลขใบเสร็จเก็บหมายเลขใบเสร็จไว้ใน ชื่อที่ชื่อว่าตัวแปรที่ชื่อว่า receipt นะครับ receipt พอได้แล้วก็ อุ้ยไม่ใช่นี่ ถ้า i เป็น 1 นะครับ ตรงนี้ b 1มันจะกลายเป็นเซลล์ b 1ซึ่งมันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ จำนวนแถวนะครับจำนวนแถวมันเป็น 1 แต่ที่จริงเราต้องการ 6 เราต้องการ 7 ใช่ไหมเราต้องบวกเข้าไปอีก 6 ครับ บวก 6 อ่ะโอเค อ่ะ พอเก็บ หมายเลขใบเสร็จเข้ามาแล้ว ก็เข้าไปเช็คในชีต2นะครับ ว่า มันเท่ากับมันใช่หมายเลขที่ต้องการหรือไม่ด้วยคำสั่ง if ครับ เดี๋ยวผมก๊อปตัวนี้มาก่อนผมขี้เกียจ นี่ครับ ขี้เกียจพิมพ์ if นะครับ ผมจะเช็คจากชีต2คอลัมน์ B นะครับ คอลัมน์ B นะฮะ แต่ว่าเราจะใช้ ตัวแปร x เนี่ยมาช่วยด้วย at x นะครับ จุด value เท่ากับ receipt หรือไม่ ceipt นะครับ ถ้าใช่ให้ทำอะไรไม่รู้อะแต่ end if ไว้ก่อน end if ไว้ก่อนแล้วค่อยมาเขียนนะครับว่าจะให้มันทำอะไรนะครับ ถ้าเป็นแถวที่มันมี หมายเลข ตรงกับตัวแปรที่ชื่อ receipt นะครับ ก็ให้มัน ผม copy มาก่อน ให้มันส่งค่าลงในคอลัมน์ไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว คอลัมน์ J คอลัมน์ J เปลี่ยน B เป็น J ครับ ชีต2จุด range J จุด r จุด value เท่ากับตัวแปรที่ชื่อว่า r number นะครับ แล้วก็จบ end if ได้เลย ตอนนี้ ลองส่งแค่ตัวแปรเดียวก่อนนะครับ อ่ะ ลองรันดูครับ ก่อนจะรันกลับไปที่ชีต3เพราะว่าเวลา ตอนที่เริ่มต้นคำสั่งเนี่ยนะครับ มันจะต้องเก็บค่าที่ชีตนี้นะครับ ลองรันดู แวบเดียวหายไปแล้ว เรียบร้อยครับ RE 002ถูกต้องหรือไม่ ถูกต้อง 004 ถูกต้องหรือไม่ ถูกต้อง ลบออก ในเมื่อส่งค่าหนึ่งได้ ก็ต้องส่งอีกค่าหนึ่งได้ครับ จากคอลัมน์ J ก็เป็นลงคอลัมน์ K นะครับ จาก R number ก็เปลี่ยนเป็น R date เรียบร้อย อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่จะรันไปต้อง active ที่ชีต3นะครับ เพราะว่า เวลาทำงานจริงๆ ผมกดปุ่มชีตผมต้องกดปุ่มนี้ไง ลองรันดู รัน จบแล้ว ลองเข้าไปดูซิ เรียบร้อยครับ ง่ายๆ ลองเปลี่ยนเป็น 5กับ 1ลองดู อ๋อ ลืมบอกไปตรงนี้ใช้แค่ sum if ธรรมดานะครับ ตรงนี้ต้องใช้ sum เพราะว่า หนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขอย่างเงี้ยนะครับ มันมีรายการมากกว่า 1 แถว ผมก็เลยต้องใช้ sum if นะครับ เพื่อรวม มูลค่าทั้งหมดของหมายเลขนี้นะครับ ส่วน วันที่เนี่ยมันเป็นวันที่เดียวกันอยู่แล้วจะ offset เอาค่าที่ 1 ที่ 2 อะไรมา มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมลบออกไปยังเนี่ยลบออกไปแล้ว กดปุ๊บเรียบร้อย นี่ครับ 1 ใช่ไหม ใช่ 5 ใช่ไหม ใช่ นี่ครับ เรียบร้อย สาระสำคัญอยู่ที่การเก็บตัวแปรนะครับ เก็บตัวแปรไว้ใน เก็บค่าไว้ในตัวแปร แล้วก็ไปเช็คดูตามรายการที่มีอยู่ ถ้าใช่ก็ส่งค่าที่อยู่ในตัวแปรลงไปกำกับ แค่นี้เองครับ โอเค สวัสดีครับ